ยาวมายาวไหมพญานาคยาวไหมอ่ะ โอ้ ผมชอบไหมบัดนี้ อันนี้หางไหม หางพญานาคนะครับ
จับจับจับ
จับดูสิเออจับพญานาคดู เป็นยังไง
อืม
ตัวใหญ่ไหมอ่ะ
ดูจ้ะ
ปะ
เอายายาด้วย
ยาวๆด้วยยาวๆด้วย
อีกตัวนึงก็อยู่ตรงนี้
ใช่สองตัวเลยมา
สองตัวเลย
เอาไปดูด้านนู้น
ตัวนึงก็อยู่ตรงนี้
อืม
เฮ้ยให้ลูกเดินก่อนถนน
แม่เดินก่อนก่อน
มันมีดูมันมีตกตกตกระวังกัดนะ
ระวังนะ
นี่เห็นไหมองค์นี้
ไปดูสิดูใกล้ๆ ชอบไหมอ่ะ นี่แหละหัวพญานาค
เจ็ดหัวเลย
ผมชอบมากเลย
โอ้
บ้ามาเตี้ยเตี้ยดูกันนะ
หัว
มันทำไมมันไม่มาน้ำมันไม่มีอ่ะ
นั่นไงน้ำอยู่ด้านนู้นเห็นนะนู่นเห็นไหมน้ำมันลงมันลงน้ำนี่ไงเห็นไหม
น้ำมันเหรอ
ใช่
ไปดูกันเถอะ
คนลงตู้คนสั่งยังรู้คนสั่ง
ไปดูทางนี้
นี้แม่เคยมายกพระด้วยนะตอนมัธยมครูพามา
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่หนุ่มเนพามา
อาจารย์ดารพรอ่ะแกจะจำได้ไหม
ผมดูพญานาคมันนี่
ทั้งคณะมา
ผมชอบตัว
ยกพระที่ว่า ให้ยกได้ก็ขึ้น อันนี้ครั้งที่สองขอให้ไม่ขึ้นนะก็
ขึ้นไหม
เดี๋ยวมันนั่งมันด่าดูนึงของมัน
ไม่รู้หลักการคืออะไร
มันอ้าปากด้วย
เหรอ
มันอ้าปาก
มันอ้าปากยังไง
เพิ่นก็ใส่โซลาร์เซลล์กันวัดอ่ะ